มาดูการสร้างความมั่นใจนะคะในส่วนของสนามบินเบตงเมื่อมีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งนายอำเภอเบตงก็เผยนะคะว่าสนามบินเบตงเมื่อเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วจะสามารถสร้างรายได้สู่เบตงและจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างมากขณะที่ประเด็นดราม่านะคะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะ นายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงก็เปิดเผยนะคะว่าหลังจากมีกระแสข่าวในประเด็นดังกล่าวทางกรมท่าอากาศยานและสนามบินเบตงได้ออกมาชี้แจงให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่ที่รอใช้บริการสนามบินเบตงแต่อย่างใดแม้จะยังไม่มีการเปิดบินโดยสายการบินพาณิชย์แต่ชาวเบตงทั้งผู้ประกอบธุรกิจแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมที่พักและร้านค้าร้านอาหารในพื้นที่ก็เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเมื่อสนามบินเบตงเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดบินได้ส่วนหนึ่งด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่
นายอำเภอเบตงยังกล่าวด้วยว่าการก่อสร้างท่าอากาศยานเบตงมีความสำคัญกับอำเภอเบตงอย่างยิ่ง โดยเฉพาะด้านการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทาง สามารถเชื่อมโยงการเดินทางสู่เส้นทางการท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทย และยังมีประโยชน์ต่อภาคธุรกิจการเกษตร โดยเฉพาะการขนส่งผลไม้ทั้งทุเรียนมังคุดส้มโชกุนที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับการเกิดขึ้นของสนามบินเบตงจะส่งผลดีต่อประชาชนชาวเบตงและจังหวัดชายแดนภาคใต้ในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและรายได้สู่ภาคการเกษตรได้เป็นอย่างดีครับ